กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมซูสิบเอ็ดนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ต้องรู้สำหรับผู้เล่นใหม่กับเกม League of Legends หรือ LOL ซึ่งมีผลต่อ teamfight และการเอาตัวรอด ไปชมกันเลย หัวข้อหลักๆนะครับของที่ผมจะพูดถึงวันนี้จะมีอะไรบ้าง ผมจะพูดถึงการ last minion นะครับ การซื้อไอเทมในเกม ต้นไม้ป่าแต่ละชนิดนะครับ spell ที่เกมให้มานะครับ การตี minion หรือ last minion นะครับ จะมีผลต่อการเงินในการซื้อไอเทมอย่างมาก เช่นถ้าเราตี minion โดยไม่ last เราจะได้เงินน้อยมากต่างจากการ last minion นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ในการ last minion ตอนไหนครับ ข้อสังเกตง่ายๆเลยครับ คือหลอดเลือดของ minion นะครับ ช่วงหลอดเลือดเต็มนะครับ จะเป็นสีส้มครับ เมื่อถึงจุดที่เราต้อง last นะครับ หลอดเลือดของ minion จะเป็นสีขาวทันทีครับ ช่วง minion ใกล้ๆตายครับ ลองสังเกตดูดีในดีๆนะครับ การซื้อไอเทมในเกมนะครับ ไม่สามารถซื้อระหว่างเดินเกมหรือ teamfight ได้นั่นเอง ไอเทมจะซื้อได้ก็ต่อเมื่อเรากลับบ้านนะครับ ซึ่งเราจะต้องซื้อที่ตัวน้ำพุนั่นเอง ซึ่งอาจจะมีปัญหาสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แต่ผมว่าก็เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็ชินนะครับ ต้นไม้ป่าแต่ละชนิดนะครับ จะเกิดบริเวณแม่น้ำใกล้ๆป้อม แต่ละต้นจะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งจะช่วยในการหลบหนีเพิ่มเลือดแล้วก็การมองเห็นนะครับ แต่ละต้น อย่างต้น Skybloom นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อแชมเปี้ยนโจมตีมันจะปล่อยละอองเพื่อเปิดการมองเห็นป่าในระยะเวลาหนึ่งนะครับ ช่วยในการเช็คป่าหรือพุ่มไม้ได้มากเลยนะครับ ต้นนี้ ต้น Blast Cone นะครับ เมื่อแชมเปี้ยนโจมตีจะระเบิดและทำให้แชมเปี้ยนเนี่ยกระเด็นตามทิศทางต่างๆ ช่วยได้มากสำหรับการหลบหนีนะครับ หรือว่าเข้าไปลาต้น Honeyfruit นะครับ เมื่อแชมเปี้ยนโจมตีจะ drop ผลของมันออกมาครับ เมื่อเราเดินไปเก็บจะช่วยฟื้นฟูเลือดและ mana ครับ แต่จะทำให้แชมเปี้ยนติด slow นะครับ ก็คือจะทำให้แชมเปี้ยนเดินช้าในระยะเวลาหนึ่งนะครับ แต่ก็จะได้เลือดและ mana มา มาถึงเรื่อง spell spell สามารถนำมาใช้ในเกมได้สองอันครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นข้อดีนะครับสำหรับการทำ teamfight หรือการลบ ซึ่ง spell ที่เกมให้มาเนี่ย มีอะไรบ้างมาฟังกันเลย ซึ่ง spell ที่เกมให้มานั้นน่ะ ก็จะมี Ghost นะครับ ช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ Haste ช่วยเพิ่มเลือดตัวเองและเพื่อนรอบข้าง Barrier ครับ การสร้างเกราะตัวเอง ป้องกันความเสียหายจากแชมเปี้ยนฝ่ายตรงข้ามนะครับ Exhaust นะครับ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่และ damage ของศัตรู ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าขออภัยด้วยครับ Flash นะครับ ช่วย warp ไปในทางที่กำหนดนะครับ Ignite นะครับ สร้างความเสียหายจริงชั่วขณะหนึ่งนะครับ คล้ายๆระเบิดพลังหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ น่าจะใช่ แล้วก็ Smite ครับ สำหรับ ผู้ที่จะเข้าป่านะครับ ส่วน rune ในเกม LOL นะครับ จะไม่มีการซื้อนะครับ ทางเกมจะให้มาฟรีนะครับ ชนิดที่ว่าไม่ต้องซื้อกันเลยนะครับ เราจะติดตั้ง rune ได้ก็ต่อเมื่อมีเลเวลสี่นะครับ ซึ่ง rune เรื่องระบบ rune เนี่ยผมจะไปเจาะลึกอีกคลิปต่อไปนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงส่วนสำคัญในการที่จะช่วยให้ทีมมีชัยชนะนะครับ นั่นคือการตีมังกรนะครับ ซึ่งมังกรเนี่ยมีส่วนสำคัญมากนะครับในเกม LOL สำคัญยังไงและมีมังกรแบบไหนบ้างนะผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับ มังกรนะครับจะมีทั้งหมดสี่ธาตุนะครับ ก็คือดินน้ำลมไฟครับ ซึ่งมังกรแต่ละตัวเนี่ยก็จะให้เอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันนะครับ เช่น มังกรธาตุดินนะครับ จะได้ buff โล่ป้องกัน damage หกเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ มังกรต่อไปครับมังกรธาตุน้ำนะครับ จะได้ buff ดูดเลือดกายภาพและเวท แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ผมมองว่าตัว assassin เนี่ยหรือทีมป่าหรือตัวทำ damage ทั้งหลายเนี่ยไม่ควรมองข้ามเลยครับ มังกรธาตุลมนะครับ จะให้ buff วิ่งเร็วนะครับ เคลื่อนที่เร็ว เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับใน team fight นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีผลในการทำ kill ในการเข้า team fight หรือว่าในการล้านในการหลบหนีนะครับ มีผลอย่างมากนะครับ ส่วนตัวสำคัญครับ มังกรธาตุไฟครับ จะได้ buff สร้างความเสียหายทางกายภาพและเวทเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งตรงนี้จะช่วยให้ team fight ได้เปรียบเป็นอย่างมากครับ ซึ่งแต่มังกรแต่ละธาตุนะครับ จะเกิดโดยการสุ่มนะครับ ไม่ตายตัวนะครับ อาจจะเป็นธาตุไฟเกิดก่อน ธาตุดินหรือธาตุน้ำหรือธาตุลมก็ได้นะครับ ซึ่งต้องดูอย่างดีครับสำหรับมังกรตัวใหญ่นะครับ หรือ Elder Dragon นะครับ จะเกิดก็ต่อเมื่อมังกรสี่ธาตุทั้งสี่ตัวตายไปแล้วนะครับ ซึ่งมังกรตัวใหญ่เนี่ยจะบวก buff เพิ่มขึ้นจากมังกรทั้งสี่ธาตุครับ เพิ่มมากขึ้น เช่นถ้าเราตี Elder Dragon นะครับสำหรับธาตุดินเนี่ยเกราะก็จะบวกจาก หกเปอร์เซ็นต์เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนมังกรธาตุน้ำนะครับ ก็จะบวกจาก แปดเปอร์เซ็นต์ไป สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มังกรธาตุลมนะครับ จะบวกความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ จาก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็น สิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มังกรธาตุไฟนะครับ จะบวกจาก แปดเปอร์เซ็นต์เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นไหมครับ มันมีผลต่อ team fight เป็นอย่างมากครับ ซึ่งมังกรเนี่ยคือต้องเฝ้าจับตาให้ดีครับ ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่า buff ของ อ่ามังกรแต่ละธาตุเนี่ยครับ จะอยู่ยันจบเกมเลยครับ ก็คือจะอยู่กับเราตลอดเลยครับ ไม่มีวันหมดนะครับ จนกว่าจะจบเกม มาถึงการตีบารอนบ้างนะครับสำหรับแชมเปี้ยนนะครับ ก็จะได้ buff การโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้น สิบสองถึงสี่สิบแปด หน่วย การโจมตีเวท ยี่สิบถึงแปดสิบ หน่วยนะครับ และจะ warp กลับบ้านในเวลา สี่ วินาทีนั่นเองครับ ซึ่งเร็วมากๆนะครับ ตรงนี้สำหรับการตีบารอน แต่การตีบารอนนะครับ เอฟเฟกก็จะไปโผล่ที่ creep ด้วยครับ หรือ minion สำหรับ minion ตีใกล้นะครับ เคลื่อนที่เร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ระยะการโจมตีเพิ่ม เจ็ดสิบห้า หน่วย ต้านทาน damage จากแชมเปี้ยน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ มินเนี่ยนตีไกลนะครับ เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบ หน่วยนะครับ ระยะการโจมตีของมินเนี่ยนตีไกลนะครับ เพิ่มเป็นร้อยหน่วย ความเร็วของกระสุนเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้านทาน damage จากแชมเปี้ยน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มินเนี่ยนรถถัง ขนาดใหญ่ขึ้น เพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบ หน่วยครับ ระยะการโจมตีเพิ่ม หกร้อย หน่วยนะครับ ความเร็วการโจมตีลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะโจมตีป้อมแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งการเอาบารอนเนี่ยครับ มีผลอย่างมากในการที่จะจบเกมนะครับ และตัวสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงก็คือ Rift Herald นะครับ ทีมใดก็ตามที่สังหารและเก็บไก่ของ Rift Herald ได้ เมื่อกดใช้จะเรียกตัวด้วงครับ ตัวเล็กๆออกมา ก็คือตัว Rift Herald นะครับ ช่วยในการดันป้อมเพื่อให้ดันป้อมเร็วมาก เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับข้อมูลที่ผมเอามาพูดในวันนี้ ขอขอบคุณและติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ